สายสุขภาพพลาดไม่ได้แล้วครับ กับ Galaxy Watch 6 Series จาก Samsung ที่จัดเต็มทั้งฟีเจอร์การทำงานทั่วไป และฟีเจอร์ด้านสุขภาพ โดย Galaxy Watch 6 Series จาก Samsung มาพร้อมกับเซ็นเซอร์คลื่นไฟฟ้าหัวใจ หรือว่า ECG เซ็นเซอร์วิเคราะห์องค์ประกอบในร่างกาย หรือว่า BIA และเซ็นเซอร์อินฟราเรดซึ่งทั้งหมดจะช่วยติดตามการนอนหลับที่ละเอียดกว่าเดิม พร้อมเปรียบเทียบว่าผู้ใช้งานเป็นสัตว์ชนิดใดตามพฤติกรรมการนอนหลับ หรือว่ากระทั่งติดตามรอบเดือนของผู้หญิงก็ทำได้เหมือนกัน และในส่วนของการทำงานทั่วไป Galaxy Watch 6 Series รองรับการ sync กับอุปกรณ์อื่น ๆ โดยตรงของ Samsung โดยผู้ใช้งานสามารถรับการแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชันต่าง ๆ ได้ผ่านตัว Smart Watch หรือใช้งานเป็นรีโมทถ่ายรูปสำหรับ Galaxy Z Flip 5 หรือว่าจะใช้รับสายโทรเข้า หรือส่งข้อความจาก Smart Watch ก็ได้เช่นกันครับ ในส่วนของสถาปัตยกรรมภายใน Galaxy Watch 6 Series ก็มาพร้อมกับชิป Exynos W930 ซึ่งเร็วแรงขึ้นกว่ารุ่นก่อนถึง 18%และใช้ระบบปฏิบัติการ Wear OS 4 โดยความจุแบตเตอรี่มีมาให้ 2 ตัวเลือกก็คือ 300 มิลลิแอมป์ชั่วโมง และ 425 มิลลิแอมป์ชั่วโมง พร้อมกับรองรับการชาร์จแบบไร้สาย โดย Galaxy Watch 6 Series มีอยู่ด้วยกัน 2 รุ่นครับ คือ Galaxy Watch 6 ขนาด 40 มิลลิเมตรและขนาด 44 มิลลิเมตรมาในราคาอยู่ที่ 9,900 บาท และ Galaxy Watch 6 Classic ขนาด 43 มิลลิเมตรและ 47 มิลลิเมตรมาในราคา 13,900 บาทครับ
ขอบคุณที่รับชม TNN Tech Report นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ